หุย นึกว่าได้โกนหัวแล้ว
หันให้สื่อได้ไหมคะ
เอาเสียงขึ้นหน่อย
แถลงข่าวอยู่แถลงข่าวอยู่
แถลงข่าวอยู่
นี่ไงอยู่กับพี่ๆนักข่าว
อยู่กับพี่ๆนักข่าว
เดี๋ยวเอาหันแป๊บนึงหันทางนี้หน่อยหันทางนี้หน่อย
อุ้ยทำไมผอมเนี่ย ทำไมผอมอย่างนั้นน่ะ
อ๋อที่นั่นนึง ทางนี้ก่อนนะ แป๊บนึงนะคะขอดูก่อน
น้องฟิล์มหายไปไหมนะลูก
ทำไมผอมอย่างนั้นน่ะ
ยื่นก็ไปที่ไมค์
ยื่นไปที่ไมค์ยื่นไปที่ไมค์พี่พูดไปที่ไมค์หน่อย วันนี้ได้วันผ่าแล้วใช่ไหมคะ
กำลังนัดวันผ่าค่ะ
อ๋อกำลังนัดวันผ่าเอ้า ตัดไปแล้ว
พอดีเขาอยู่กับแพทย์ค่ะเขาอยู่กับ
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
แพทย์
เอาหมวย
อ่ะ
หมวยเป็นยังไงบ้างกับอาการของฟิล์ม
อันนี้พูดตรงเลยคือว่า ประมาณน่าจะประมาณเดือนกว่าๆที่ไม่ได้คุยกับฟิล์มเลยตั้งแต่ที่โพสต์เรื่องแบบว่าอาการต้องไปอยู่โรงพยาบาลต้องไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่อยากแบบ ไปเพิ่มความเครียดไม่อยากไปเพิ่มความเครียดให้นางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่งคุยเมื่อวานเรื่องที่
ความเครียดให้กับ
นางโพสต์เรื่องดราม่าก็เลยถามว่าเกิดอะไรยังไงดราม่าที่ไหนอะไรเงี้ยทำไมโพสต์แรงจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องแอนนาใช่ไหม
ใช
เป็นยัง่ไงพอคุยแล้วเขาเล่าไหมว่าที่ไปที่มาทำไมทำให้คนเข้าใจผิดว่าเขาไม่ถูกแอนนา
ก็ถามว่าดราม่าที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่เห็นแต่ว่าช่วงที่หมวยไลฟ์สดกับพี่แอนนาก็จะมีถามถึงฟิล์มเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราเองก็แอบน้อยใจว่าฟิล์มหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆชีก็เพิ่งมาบอกว่า มีผ่าตัดไม่อยากไปเพิ่มความเครียดอะไรอย่างเงี้ยชีก็เห็นในเฟซ happy ดีไปซื้อนกปลูกต้นไม้มี passion ใหม่ๆ
อืมอืม
แล้วก็ประมาณ 3-4 วันเนาะ
3-4 วัน
เริ่มเห็นแบบเอาของที่นางรักมากๆมาขายปี่เซียะซึ่
อืม
งแต่ละช่วงของฟิล์มอันนี้เราเป็นเพื่อนสนิทชีจะรู้เนาะชีจะมี passion ใหม่ๆถ้า passion กุมารชีก็จะซื้อ แพแล้วก็อะไรอีก
ปีเสีย
ไม่ให้
กำไลหิน
ต้นว่านดอกทองก็จะซื้อแล้วก็ปลูกเต็มบ้านแล้วก็
ว่านดอกทอง แม่พลายแม่พลาย
ผ่านไป 3-4 เดือนแล้วก็
แต่ตกใจเห็นแม่พลายที่เขารักมากที่สุด
มี passion เป็นปี่เซียะแล้วก็จะเอาปี่เซียะแบบ รุ่นแพงๆให้ช่างแกะอะไรเงี้ยก็จะเต็มบ้าน
คุณหมวยเราทราบว่าเขาป่วยตอนไหน
ถ้าป่วยน่าจะเป็นเดือนกว่าๆที่บอกว่าไม่ค่อยได้คุยกันเพราะ
อาการเป็นไงบ้างที่เรา
ว่าหลังจากที่เขาไม่ได้ไปทำงานที่บ้านพี่นาก็ไม่ได้คุยกันเลย ก็ไม่ได้คุยกันแล้วก็เขาก็บอกเราแค่ว่า เขามีผ่าตัด เขาจะต้องผ่าตัดเขาจะต้องเตรียมตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบคุยกันเลย
เราตกใจไหมอยู่ดีก็ต้องมาผ่าตัดทั้งที่เพิ่งไปทำจมูกมา
ก่อนหน้านี้ ตกใจกว่า
ว่า
คือตกใจคือเขากินยาเยอะมากจากตอนแรกที่เราเห็นในไวรัลที่เขานั่งกินยาก็กินยานั้นคืออันนั้นปกติของเขาแล้ว
อ่ะ อ่ะ
คราวนี้มันก็จะเพิ่มเวลขึ้นมาคือ ไปซื้อยามาฉีดเอง ฉีดเองแล้วก็เป็นยาเต็มกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันก็คือยาเต็มกระเป๋าเลย บางครั้งเข้าประเทศได้เข้าประเทศไม่ได้ก็มีก็คือเป็นยาฉีดที่เขาแบบ
ปักสะโพก
เขาก็จะ
อ่า
ดึงกางเกงแล้วก็
อ่า
จะจับดึงสลิงยาแล้วก็ปักเองอย่างเงี้ยหนึ่ง
เอาเหรอ
หลังๆวันละครั้งสองครั้งหลังๆคือแบบ2 ชั่วโมงฉีด2 ชั่วโมงฉีดแบบว่าเฮ้ย
ถี่มาก ใช่ ถี่ขึ้น
เฮ้ยฟิล์มมึงเสพติด หรือเปล่ามันเป็นซึ่งมันเป็นยาแก้ปวดซึ่งเราก็เป็นห่วงตัวนี้ว่าแบบเฮ้ยมันฉีดเองมันไม่ได้แบบผ่านแพทย์เพราะว่าช่วงหลังเขาคือ เวลาแบบปวดมากๆคือเวลาเขาจะไปฉีดกับแพทย์อ่ะมันเขากลัวมันไม่ทันเขากลัวแบบเส้นประสาทหรืออะไร
อืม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 
แตกก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ใน แตกก่อนเขาก็เลยแบบว่าเลือกที่จะ ดึงยาเองก็คือเป็นแพทย์เอง
ก็คือจิ้มเอง
แล้วก็ ปักเองปักเองจนสะโพกอ่ะบวมข้างหนึ่ง
อืมอืมอืม
บวมข้างหนึ่งปุ๊บมันสะโพกมันไม่เท่ากันเขาก็เปลี่ยนมาฉีดฝั่งนี้จนแบบสะโพกแบบเหมือนคนฉีดสะโพกใหม่เลยอ่ะ
อืม ก็คือเหมือนเสริมสะโพกเองไปในตัวจริงๆเราถามไหมว่าทำไมเขาต้องฉีดกันนะเขาป่วยเป็นอะไรทำไมถึง
ใช่ ถามแล้วก็อยากเบรกแต่ด้วยความที่แบบ เรื่องยาอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ของเขาก็จะไปสืบหาไปหาหมอนั่นหมอนี่บางครั้งบางเรื่องเขาก็ไม่บอกเลยเนี่ยนะ
เขาป่วยเป็นอะไรสรุป
เขากลัวเราเป็นห่วงแรกๆคือป่วยเป็นไมเกรน ซึ่งตอนนั้นเป็นไมเกรนคือยังไม่ทราบสาเหตุจนมาช่วงหลังที่เขารู้ว่าเป็นเส้น
ทำ MRI
เส้น
เส้นเลือดสมองโป่งพอง
เลือดสมองโป่งพองเพิ่งมาได้ประมาณเดือนกว่าๆที่เขาตัดสินใจไปตรวจจริงๆ
ไปตรวจ
เขาก็คิดว่าเขาเป็นไมเกรนมาตลอดจริงๆเขาก็คือเป็นเส้นเลือดโป่งพองซึ่งมันอันตรายมาก
อืม อืมแล้วตอนนี้ล่าสุดเขาผ่าตัดเขาไปผ่าตัดอะไร
ตอนนี้คือยังไม่ได้ผ่าตัดแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ยังไม่ได้ผ่าตัด
เมื่อเดือนที่แล้วนะพี่ฟิล์มก็ไปรักษาที่ศิริราชปิยมหาราชการุณแล้วค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่สูงมากแต่ข้อดีของการที่ไปเอกชนของศิริราชก็คือได้ข้อมูลที่แบบเป็นปัจจุบันว่า
อืม
ก็คืออาจารย์แพทย์
มันอาจารย์แพทย์ก็คือมันโป่งเยอะมากแล้วก็เลยทางค่าใช้จ่ายมันเป็นหลัก10 ล้านมันแบบใช้เยอะมาก
ค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ก็เลยส่งกลับไป โรงพยาบาลต้นสังกัดที่สารคามแล้วก็ทำสิทธิ์ส่งไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นซึ่งตอนนี้วันนี้พี่ฟิล์มก็ไปพบแพทย์อยู่ก็คือแกบอกว่ามันเป็นมันโป่งด้านขวาซึ่ง
ตามสิ
อืม
มันควบคุมการทำงานของด้านซ้ายก็คือหลังจากการผ่าตัดเนี่ย อาจารย์แพทย์ก็บอกว่ามันมีแนวโน้มที่ทำให้ซีกด้านซ้ายเนี่ยอ่อนแรงรวมไปถึงใบหน้า
อืม
ด้านซ้ายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ถามเหมือนก็ถามว่าเอ้ยมันจะมีเอฟเฟกต์ไหมหลักๆเขาบอกว่าเอฟเฟกต์อ่ะ ก็คือ ซีกซ้ายใช่ไหมเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนหน้าเบี้ยวไปเลยก็คือเหมือนเป็นคนแบบเขาเรียกว่า
ซีกซ้าย
เอามา
อัมพฤกษ์ใช่ไหมอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช
เอามาฟื้นเอามาฟื้
ใช่ไหม
่
น
ที่แบบฝั่งเนี้ยคือตายไปเลย
อ่าอ่า
แล้วเมื่อวานเขาก็อยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาโอ้คิดถึงนะแล้วก็บอกแล้วก็เลยแซวว่าเขียนพินัยกรรมยัง
อ่า
เราไม่คิดว่าเขาเขียนพินัยกรรมให้จริงๆ
จริงเหรอ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเอฟเฟกต์ตรงเนี้ย เขาไม่รู้ว่าหลังจากผ่ามันเขาจะได้ฟื้นไหมเขาจะเป็นเขาจะปกติไหมเพราะมันเป็นสมองเขาก็เลยว่ามีอะไรบ้างเขียนพินัยกรรมยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า บ้านที่บ้านกลางเมืองให้พ่อบ้านที่สารคามให้แม่อะไรเงี้ยแล้วก็เงินในบัญชีกี่ล้านในบัญชีล้านกว่าบาทให้พี่เอกให้ผัวยังไม่ลืมผัว
อ่า
ก็คือเงินในบัญชีทั้งหมดก็คือจะยกให้กับ
เออ ยกให้ผู้ชายเออ
ให้ผัว ให้ผัวให้พี่เอกคราวนี้เราก็ถามว่าเอาแล้วทำไมเอาของแบบมาขายเสียดายมันก็พูดแต่ว่ากูไม่มีเงิน
เออ อ้าว
<laughs> พอกูไม่มีเงินก็ถามว่าอ้าวไหนบอกว่าไปเรียกว่าใช้สิทธิ์ที่ผ่าตัดที่แบบราคามันถูกเขาก็บอกว่า
อ่า
ไปใช้สิทธิ์แบบผ่าตัดแบบถูกจริงแต่ว่าเขาเรียกว่าค่า
ส่วนต่าง
ค่าส่วนต่างค่า
ส่วนต่างแค่นอกเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าพอแบบผ่าตัดมาเขาจะได้ทำงานอะไรต่อไหมเขาก็เลยต้องขายหมดเลย
อ่า จริงๆก็มีความกังวลมาด้วยความที่เขาก็ความสวยความงามมาโดยตลอดแต่ว่าถ้ามันต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้มันอาจจะต้องเปลี่ยนชีวิตไปเลย
เขาก็เปลี่ยนชีวิตหลักๆคือเขาบอกว่าหนึ่งต้องหัวโลน <laughs> ก็ยังแซวว่าก็ซื้อวิกพี่ใจมาใส่ก็ยังแซวเล่นกันแล้วอยู่ก็พูดว่าถ้ากูตายกูจะมาหามึงคนแรกนี่ก็เฮ้ยไม่เอา <laughs> เราพูดเหมือนลากันเมื่อคืนก็แบบมีอะไรไหมเราแซวเรื่องพินัยกรรมอยู่ๆเขาบอกว่า ถ้าสมมติกูไม่ตื่นหรือกูตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกูจะมาหามึงคนแรกกูบอกอย่ามานะบ้านกูมีพระ
จริงๆเขามีกำลังใจมากแค่ไหนกับการเผชิญปัญหาครั้งนี้
เขาก็ยังเครียดอยู่ค่ะแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงซึมเศร้าดีขึ้นไหมกินยาเวลไหนแล้วกินยาเวลไหนอยู่เขาบอกว่าไม่ดีขึ้นเลยเพราะเราก็ถามว่าเอ้าก็เห็นมีความสุขในเฟซนะแบบโพส happy ไปเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยเขาก็แบบก็โพสไปงั้นแหละ ก็โพสไปงั้นแหละว่า มายาเขาก็บอกว่ามายา
อ่ะอย่างเมื่อวานที่เขาขาย
แม่พลาย
อะไรนะตุ๊กตาตัวนั้นอ่ะ
แม่พลายแม่พลาย
ใช่แม่พายอ่ะคนเลยมองว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ สิ่งเขาเรียกทำให้เป็นทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้หรือเปล่าเพราะว่าเขาชอบเช่ากุมารชอบเช่าแม่พาย
เรื่องเชื่อเกี่ยวกับของ
เออ
แต่ว่าปีที่แล้วก็เขาเราก็เห็นเอาเขาเอาไปปล่อยลงน้ำแล้วไปเผาที่วัดก็จะมีที่แบบเขาเคยโพสต์แล้วแล้วก็ก็ดีใจกับเขาแต่ว่าเขาก็ยังมีอันที่เหลือที่เขาแบบยังห่วงของเขา
ยังรัก
ใช่เพราะว่าคนเห็น
อยู่
อยู่
แม่พายเมื่อวานหลายคนเลยตีความว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะสิ่งที่ตัวเองไปเช่ามาหรือเปล่า
เพราะว่ามันยังไม่หมดเพราะว่า
ของเหล่านี้เลยทำให้ป่วย
จริงๆตรงนี้เรารู้สึกยังไง
แต่ช่วงนั้นที่เขาไปปล่อยเขาว่าเขาอาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นดีขึ้นแต่ก็กินหมายถึงว่ากินยาเยอะขึ้นอาการเลยดีขึ้น <laughs> แต่คราวนี้พอกินยาเยอะขึ้นมันก็กลายเป็นแบบยังไม่หายก็ยังไม่รู้ตัวว่าก็คือยังไม่ได้แบบไปเอ็กซเรย์หรือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหมวยคิดว่ามันมีส่วนไหมกับสิ่งที่เขาศรัทธา พวกเครื่องรางของขลังในทางมืดน่ะ
แต่ถ้าในมองในมุมความเชื่อก็ เราไปบ้านเขาเรารู้สึกอึดอัด
อ่า
ด้วยความที่แบบ ตั้งเต็มบ้านทุกอย่างเป็นความเชื่อหมด
เยอะไปหมด
อ่า
เดินเข้าบ้านปีเสียตัวใหญ่กว่ามวยนะคะสอง
จริงเหรอ
อันนั้นเขายังไม่เคยถ่ายลงนะคะตัวปีเสียเดินเข้าไปประตูบ้านต้องมีตรงนี้คือตั้งเต็มหมดเลยอ่ะขนาดเราเข้าไปเองเรารู้สึกอึดอัด
แสดงว่าเกินกว่าคำว่าตำหนักแล้ว
<laughs> เกิน
ด้วยความที่เราสองคนเป็นเพื่อนเราอยากให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็ เมื่อวานก็ เออล่ำลาแต่ก็ ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแล้วกันเมื่อวานล่ำลากันบอกว่าเออถ้าแบบเป็นอะไรไปฝากด้วยนั่นนี่นี่นั่น ก็อย่ามาหากันเลย <laughs> กูกลัว
เออ
ผีอื่นไม่กลัวนะกลัวผีฟิล์มเออเพราะอะไรชีก็ไม่กลัวไง
แต่ตั้งแต่ ไม่กลัว
ก็เป็นกำลังใจให้ก็ให้กำลังใจอยู่ค่ะไม่มีอะไรบอกว่าอย่าคิดมาก
แต่ก็เชื่อว่าพี่ฟิล์มเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะทุกๆครั้งที่พี่ฟิล์มล้มพี่ฟิล์มจะลุกขึ้นได้ตลอดแล้วก็บอกว่าครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นครั้งใหญ่แต่ว่าก็หวังว่าพี่ฟิล์มจะกลับมาเป็นฟิล์ม ทิฟฟานี่ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถฟิล์มมีมงกุฎทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงนี้คือฟิล์มไม่มีผมแค่นั้นเอง
อืม <laughs>
แต่เดี๋ยวฟิล์มจะมีวิก
เออ
อ๋อเป็นวีวิกเพิ่มขึ้นมา
ฟิล์มจะมีวิกนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มนะคะส่งกำลังใจให้กันค่ะ
ใช่ อืม